จะเล่าเรื่อง นี้ให้ฟัง มันเปรียบเทียบได้กับการปฏิบัติ เราไม่เคยขึ้นเครื่องบินนะเรา มาเนี่ย มันเป็นครั้งแรกที่นั่งเครื่องบินมา แล้วก็มาเนี่ย เราก็ดูแล้วมันคล้ายๆกับการปฏิบัติน่าจะเป็นแนวทางได้อย่างเงี้ย พูดเป็นแนวทางได้ ช่วงคนปฏิบัติใหม่ๆมันจะกลัว ใช่ไหม มันจะรู้สึกกลัว งั้นคนที่เราทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกกลัว เพราะเราไม่เคยทำ ขึ้นเครื่องใหม่ๆเนี่ย คนที่ ไม่เคยขึ้นก็น่าจะกลัวรู้สึกกลัวอยู่ เฮ้ยมันจะเป็นเครื่องจะตกไหมวะหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ใช่ไหม อ่า เครื่องบินก็เหมือนกันก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันจะ ต้องใช้กำลังมากเลยนะ ต้องใช้แรงดันมาก ถ้าแรงไม่ถึงมันก็ขึ้นไม่ได้ การปฏิบัติเหมือนกัน ใหม่ๆเราต้องแบบโอ้โหต้อง ทุกอย่างอ่ะ ต้องอดทนต้องสู้กับ ทุกอย่างใหม่ๆ เพราะว่าเราไม่เคย เราไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติ มันจะรู้สึกโอ้โหต้องใช้ความอดทนเยอะ ใช้ความเพียรเยอะ ใหม่ เหมือนการเครื่องบินปื๊ดขึ้นนี่ มันจะเห็น ความรู้สึกเห็นอะไรตัวเองเยอะๆพอมันขึ้นไปได้สักพักมันจะผ่าน มันจะเริ่มผ่าน ผ่านบ้านเรือนเห็นบ้านเรือน บ้านเรือนคน ผ่านถนนผ่านทุ่งนา ผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำผ่านอะไรมา แต่เรานั่งอยู่บนเครื่องสิ่งที่เราทำได้คือแค่ชำเลืองดูมัน สิ่งที่ผ่านมานี่แหละ แค่ชำเลืองดูมันเราทำอะไรกับมันไม่ได้การปฏิบัติเหมือนกันนะ เราปฏิบัติปุ๊บพอมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนที่ไม่เคยปฏิบัติจะเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้มันต้องเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นยังไงมันหมายความว่ายังไงปุ๊บมันจะไปติด มันจะไปคล้องกับเรื่องนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้น เราอยากไปแก้มันอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเฮ้ยมันไม่สงบ มันต้องสงบสิอะไรอย่างเงี้ย ไปบังคับมัน ไปบังคับมันให้มันเป็น เพื่ออยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เรา นั่งเครื่องบินมาเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะเรามองไปแค่เฮ้ยรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เรา เห็นเนี่ย เราทำอะไรกับมันไม่ได้เราแค่มองดูมันเฉยๆ มันก็ผ่านไปผ่านไป
มองด้วยหางตาไหมเจ้าคะ
อ่า พอมันผ่านไปสักพักแล้วก็เฮ้ยไม่สนใจมันแล้ว ไม่อยากดูมันแล้วเฉยๆดีกว่าเครื่องมันก็ อยู่ระหว่างทางมันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม การปฏิบัติเหมือนกันแรกๆเนี่ยมันจะรู้สึก เรื่องเยอะมาก เรื่องเยอะ พอมันมาระหว่างทางปุ๊บมันเหมือนไม่พัฒนา เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไม่ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติ เพราะมันเพราะมันรู้แล้วไง อะไรมันก็พอจะรู้แล้วมันก็เลยเหมือนไม่ไปหน้าไม่มาหลัง แป๊บเดียว สองชั่วโมงแล้ว เครื่องจะลงแล้วนะว่างั้น พอเครื่องจะลงเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มยังไง มันเริ่มเงียบ จากที่มันบินมาเนี่ยเครื่องมันจะดัง มีเสียงดัง แต่พอมันจะลงเนี่ยมันจะเครื่องเงียบปุ๊บ ทำไมมันเงียบรู้ไหมหูเริ่มหูเริ่มอื้อแล้วรู้จักหูอื้อไหม หูจะเริ่มอื้อมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ มันจะอยู่จดจ่ออยู่แค่เฮ้ย หูอื้อ การปฏิบัติเหมือนกันนะ เวลามันจะ ถึงที่สุดเนี่ยมันจะ ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแล้ว มันจะจดจ่ออยู่เรื่องเดียวคืออยู่ทุกข์นี่แหละ เพราะไอ้สิ่งอื่นเนี่ยมันมันผ่านมาแล้ว เราพิจารณามาหมดแล้วมันเข้าใจแล้วอย่างเงี้ย พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บมันจะจะจดจ่ออยู่กับทุกข์นี่แหละ มันมันทุกข์เพราะอะไรมันทุกข์อะไร เห็นแต่ทุกข์เนี่ย ทั้งๆที่เรื่อง เรื่องไหนเราก็พิจารณามาแล้วเข้าใจแล้วแต่ทำไม ตรงนี้แหละเราก็เลย เนี่ยพอมันหูอื้อปุ๊บ เราทำยังไงกับมันไม่ได้เลยนะ แค่แค่แค่ดูมัน เหมือน เข็มจิ้มเข้าหูเลยนะตึ๊บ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  ปวดหูมาก เหมือนหูจะระเบิดเนี่ย แล้วก็ทำอะไรกับมันไม่ได้ต้องต้องอดทน จะไปสั่งให้มันหายก็ไม่ได้ จะใช้วิธีไหนมาทำที่เขา บอกวิธีการแก้แล้วแล้วก็ทำมันก็ไม่หายนะ รอก็ได้แต่รออดทนรอเอา รอรอไปพอมันถึงเวลาเหมาะของมันมันก็ หูมันก็ปะขึ้นมามันก็หาย เนี่ยเหมือนกันเวลามันทุกข์ที่เรา ไม่รู้จะแก้มันยังไงแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเราแค่อดทนอยู่กับมันนั่นแหละดูดูมันทนทนมันไป พอมันไปถึงจุดหนึ่งของมันมันมันเต็มของมัน มันพอดีของมันเนี่ย มันจะดับของมันเองเราไม่ได้ไปแก้อะไรกับมัน แล้วก็เลยเออมัน คล้ายๆกัน น่าจะ พอเป็นแนวทางข้อคิดได้เนี่ย สำหรับคนที่ปฏิบัติ คือส่วนมากเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อ ปฏิบัติเพื่ออยากให้มันเป็นใช่ไหม เพื่ออยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่า แล้วสิ่งแล้วเวลาสิ่งที่มันเป็นเนี่ยเราไม่อยากให้มันเป็น เรายอมรับกับมันไม่ได้ในสิ่งที่มันเป็นก็หาวิธีแก้มัน แต่การแก้ที่ดีที่สุด เราว่าคือการ ไม่แก้ แค่ดูมันแค่เรียนรู้มัน เพราะเราศึกษาใช่ไหมคำว่าศึกษานี่ คืออะไร คือแค่รู้แค่ดูศึกษาเนี่ยให้เข้าใจในสิ่งสิ่งนั้นแหละ เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะแก้นะ แต่แต่เวลาที่เราศึกษาเนี่ยนั่นแหละมันจะความเห็นผิดมันจะถูกแก้ ความไม่รู้มันจะถูกแก้ของมันเอง เนี่ย คือเรียนรู้กับกายกับใจเรานี่แหละ ใช่ไหม เรียนรู้กายใจตัวเองนี่แหละ ที่เรา ทุกข์กันแล้วก็ มีเรื่องมีปัญหาอยู่ตลอดคือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเองนะไม่ใช่เข้าใจอะไรนะ ไม่เข้าใจตัวเองเฉยๆไม่รู้จักตัวเองไม่เข้าใจตัวเองเมื่อเราไม่รู้จัก ตัวเองเราก็เลยใช้ตัวเองไม่ถูก เห็นไหมมีแต่สร้างปัญหาใครสร้างล่ะ ก็มีแต่ตัวเองแหละไม่มีใครสร้างให้หรอก ใช่ไหมล่ะ เราโทษใครไม่ได้นะโทษตัวเองนะ จริงๆเพราะเราไม่เข้าใจตัวเอง การศึกษาก็เลยย้อนกลับเข้ามาข้างใน พระพุทธเจ้าให้ย้อนกลับเข้ามาการศึกษาธรรมะคือย้อนกลับเข้ามาข้างใน มาศึกษาตัวเอง